จบครับมวยที่สองก่อนถึงคู่ที่เราจะได้พูดถึงกันเมื่อสักครู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างชูพงษ์บขสกับมหาไทยยุทธการกำจรนะครับแล้วก็ผู้จะมอบมาลัยก็คือคุณสิทธิศักดิ์ประภาวัฒเวชครับผู้แทนการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย
ก๊อฟแล้วเพื่อเป็นเกียรติกับนักมวย
แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสวัสดิการแผลแตกให้แก่นักชกคนเข็มละห้าร้อยครับน็อกด้วยการเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยถือเป็นการนำแม่ไม้มวยไทยมาใช้มอบรางวัลพิเศษ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางแอนตาซินจ่าย สามหมื่น นะครับเบนด้าห้าร้อยยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้โชคเอกคนละ สองพัน นะครับสมุนไพรใต้เง็กอีแก้ปวดเมื่อยมีทั้งชนิดรับประทานและชนิดนวดมอบสร้อยคอทองคำให้กับผู้ชนะในคู่นี้หนึ่งเส้นครับแล้วก็คุณพดุงเปลี่ยนรังสีและพันตำรวจเอกพันลบสุวรรณบัตรขอเชิญศิษย์เก่าวิทยาลัยบางแสนร่วมงานบางแสนรำลึกวันเสาร์ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาณราชตรีนามัยสมาคมครับ วิลาคาเฟ่คืนนี้พบกับธานินอินทรเทพครับ ยี่สิบเอ็ด มกราคมพบสายันนิรันดรมุกเมธนี ยี่สิบสาม พบกับแอดคาราบาวนะครับแล้วก็สวนอาหารนภาลัยซีฟู้ดถนนเพชรเกษม หกสิบสาม บรรยากาศร่มรื่นในเนื้อที่ หก ไร่จอดรถได้ สองร้อย คันคืนนี้พบกับสุรชัยสมบัติเจริญ และ ยี่สิบสอง พบกับสุราลีราชสีมาครับโชว์ทั้งสองราขามีโชว์ไม่มีชาร์จบริหารงานโดยเฮียเบิ้มครับ ตอนนี้ประวัติคู่มวยเชิญครับ
ค่ะชูพงษ์บขสนะคะ ในมุมแดงน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ค่ะ ชื่อจริงสมพงษ์เถาโต เป็นคนอำเภอพระเจริญจังหวัดหนองคายค่ะ ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีนะคะ ชกมวยมาแล้วทั้งหมด หกสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ สี่สิบเจ็ด ครั้ง แพ้ สิบสอง ครั้ง เสมอ สอง ครั้งค่ะ ครั้งสุดท้ายที่ชกนะคะ ชนะคะแนนประเสริฐชัยสอสกุลวงศ์ที่เวทีราชดำเนินค่ะ ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณยุทธภูมิแจ้งโพนาค ชูพงษ์เป็นมวยประเภทไฟเตอร์ค่ะ อาวุธที่ถนัดคือเตะเข่าแล้วก็หมัดนะคะ สำหรับมุมน้ำเงินมหาไทยยุทธการกำธรน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ค่ะ ชื่อจริงนายเลียบขาวกา เป็นคนอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปี ชกมวยมาแล้วทั้งหมด ห้าสิบสี่ ครั้ง ชนะ สี่สิบหก ครั้ง แพ้ เจ็ด ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนะคะ แพ้คะแนนเสือหวนออุกฤษที่เวทีสยามอ้อมน้อยค่ะ ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณสุรพงษ์โพร่มไซนะคะ มหาไทยเป็นมวยประเภทไฟเตอร์ค่ะ อาวุธที่ถนัดคือเตะกับเข่านะคะ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะคะ ได้แก่กรรมการชาตรีน้อยเจริญค่ะ
แล้วก็งานกุศลครับเชิญเที่ยวงานฝังลูกนิมิต วัดหัวโพอำเภอสองพี่น้องจังหวัดชลบุรีนะครับ สามถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับพระครู สุวรรณวิสุทธิธาดาครับหลวงพ่อสงัดฝากข่าวนี้มาเชิญนะครับ มวยคู่นี้นั้นท่านผู้ชมที่ติดตามการถ่ายทอดสดของศึกเจ้ามวยไทยก็คงจะเห็นฝีไม้ลายมือ ชูพงษ์นั้นก็ว่าโป้งจอดโป้งหลับโป้งเช็คบิน วันนี้จะโป้งอะไรยังไม่แน่นะครับแต่ว่ามหาไทยนั้น ก็ไม่ใช่หมูหรอกนะครับและวันนี้ได้น้ำหนักเป็นต่อสองปอนด์โดยชูพงษ์ต่อให้ ก็ ดูสิครับว่าพลังหมัดนั้นจะกล่อมมหาไทยได้หรือเปล่ามหาไทยได้ครบเครื่องนะครับ ท่านที่ ชมศึกเจ้ามวยไทย แล้วก็อยู่ที่หนองคายก็คงจะเอาใจช่วยชูพงษ์ครับอุดรก็ทางด้านมหาไทยนะครับเรียกว่าอยู่อีสานด้วยกัน แต่วันนี้บนเวทีครับ ทางด้านชูพงษ์นั้น เป็นมวยซ้ายครับ มหาไทยขวา ก็คงจะต้องบอกอย่างที่เคยแล้วครับว่าชิงกันออกอาวุธครับ ใครออกได้ก่อน หมัดมหาไทยนั้นก็บอกว่าโดนเข้าไปก็ หลับได้เหมือนกัน ชูพงษ์นั้นเสียเปรียบนะครับชกกับคู่ต่อสู้นั้นส่วนมากจะเสียเปรียบเรื่องส่วนสูง แต่เรื่องใจ น้ำเลี้ยงไม่ต้องห่วงครับ ไม่หลับจริงๆแล้วก็ไม่มีลงใครง่ายๆหรอกครับทางด้านชูพงษ์หมดยกที่หนึ่ง คู่สองนั้นเปิดศึกกันด้วยความ ดุเดือดทีเดียวครับชูพงษ์นั้นไล่บทหวังจะเก็บให้เร็วที่สุดนะครับ ศุกร์หน้าครับสิบ โอ้พบคอนเสิร์ตจ่าลอยนะครับแล้วก็ บทเพลงเจ้าน้ำตาที่บ้านอีสานตะวันแดงครับโทรศัพท์ เจ็ดหนึ่งเจ็ด สองสามสองศูนย์ นะครับบ้านอีสานตะวันแดงไทยซีบะหมี่เกี๊ยวครับ นุ่มสดสะอาดถูกหลักอนามัยอร่อยจนอิ่มนึกถึงไทยสี่บะหมี่เกี๊ยวนะครับ เก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งแปดห้าสาม ติดต่อสอบถามได้ทุกเวลาถ้าต้องการจะเป็นสมาชิก โหวตแชมป์ศึกทศวรรษมังกรทองเทอร์โบครับ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ สามสามสามสี่สามสี่ เหมือนกันทั่วทั้งประเทศไทยครับทุกเวลาเชียร์มุมแดงกดหนึ่งน้ำเงินกดสองโทรเบอร์บ้านกดปุ่ม เบอร์กดปุ่มเท่านั้นนะครับก็เรียนให้ทราบสำหรับต้องการจะได้รางวัลพิเศษจากศึกเจ้ามวยไทยครับโหวตกันมาก็แดงหรือน้ำเงินนะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ สามสามสามสี่สามสี่ แล้วฟังโอเปอเรเตอร์จะชี้แจงกติกาท่านอย่างละเอียดครับ ยกนี้เป็นยกที่สอง ต่างคนต่างไม่ยอมครับทางด้านของมหาไทยเองไม่ยอมให้ชูพงษ์เดินนะครับ พยายามสวนนี่ครับ ขวา ชูพงษ์นั่นก็สลับการ์ดได้เรียกว่ามองว่ามวยถนัดซ้ายแต่ว่าขวาก็ลงเหมือนกันครับ สลับไปทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่ที่จังหวะครับ อ่าลูกนี้ซ้ำลูกนี้ซ้ำกรรมการต้องห้าม ก็ปรากฏว่า ต้องดูครับอันนี้ไม่ใช่ติดพันครับ ไม่ใช่ติดพันเลยครับต้องขอไปแล้ว ไม่ใช่ติดพันครับ ลูกนี้ไม่เป็นการติดพันเลยปรากฏชูพงษ์ตามไปเตะขณะที่ล้มไปถึงพื้นแล้ว ดูอีกครั้งหนึ่งครับ นี่แหละครับเตะขวาเข้าไปที่ใบหน้าขณะที่ล้มไปคันเท้าเนี่ยถึงพื้นกรรมการก็ห้ามแล้ว ท่านผู้ชมครับก็กรรมการบนเวทีชาตรีน้อยเจริญตัดสินให้ทางด้านของมหาดไทย ยุทธการกำจรเป็นฝ่ายชนะไปนะครับเพราะว่าทางชูพงษ์นั้นแพ้ฟาวครับ ชนะฟาวไปในยกที่สองนะครับ เชิญชมสิ่งที่น่าสนใจครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี